ยังไงกันแน่นะครับกับเมกะโปรเจกต์มูลค่ากว่า 1 ล้านล้านบาทตัวแลนด์บริดจ์ที่จะเปลี่ยนโฉมของเมืองไทย ล่าสุดเนี่ยส่อแววจะไม่ค่อยดีซะแล้วนะครับ โดยมีผู้วิจารณ์ว่าทำแล้วไม่คุ้มนะฮะพร้อมทั้งพันธมิตรเนี่ยแล้วยักษ์ใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะร่วมมาจอยตรงนี้สักเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นไปต่อไว้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะเรื่องของมหาโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ของทางรัฐบาล บอกเลยว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่ขนาดธรรมดานะครับแต่เป็นมหาเมกะโปรเจกต์นะมูลค่าสูงถึง 1 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะครับจะเกิดขึ้นที่ภาคใต้ของเราต้องยอมรับนะครับว่าภาคใต้เนี่ยก็มีหลายโปรเจกต์ที่ก่อนหน้านี้เช่นตัวการขุดคลองนะครับแต่วันนี้มาเป็นตัวแลนด์บริดจ์ซะแล้วเป็นโครงการเชื่อมเศรษฐกิจนะครับระหว่าง2ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทางอันดามันนะครับจะอยู่ที่ตรงจังหวัดชุมพรแล้วก็ระนองไอเดียก็คือว่าการขนส่งเนี่ยนะครับจำนวนมหาศาลเนี่ยไปขนส่งที่ตรงช่องแคบมาลากาผ่านมาเลเซียผ่านสิงคโปร์อินโดนีเซียแต่หากมองจริงๆเนี่ยถ้ามาอยู่ตรงแลนด์บริดจ์ไทยของเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกลงลดค่าใช้จ่ายลดเวลาการเดินทางได้อย่างมากโขครับถึงแม้ว่าความชัดเจนหรือว่าความเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยยังไม่ได้ชัดมากมายนะครับแต่ก็เริ่มมีการผลักดันออกมานะครับแล้วก็ไปโปรโมทในหลายประเทศครับและถ้าหากมองจริงๆนะครับโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ใหญ่แบบเป็นมหาเมกะโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะตอนย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดตัวสนามบินสุวรรณภูมิตรงนู้นเลยครับหลายคนก็เฝ้ารอโปรเจกต์นี้นะว่าจะเปลี่ยนโฉมประเทศไทยไปอย่างมหาศาลอย่างเช่นจะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับในระหว่าง2ภูมิภาคนะอย่างแรกนะครับเป็นการเชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็มหาสมุทรอินเดียนะฮะซึ่งในฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็มีคู่ค้าคนสำคัญเยอะแยะนะครับเช่นทางตะวันออกกลางนะขนส่งเรื่องของน้ำมันนะครับอินเดียฮะถ้าเปิดโซนนี้มาจริงๆเนี่ยก็เป็นประตูสู่การค้านะครับการนำเข้าการส่งออกของไทยอีกหนึ่งประตูครับปกติเนี่ยจะไปทางแถบแหลมฉบังนะครับและถ้ารวมกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของไทยแล้วนะฮะเช่นตัวมอเตอร์เวย์ตัวรถไฟทางคู่เนี่ยมันก็เป็นประตูการค้านะครับไปสู่ภูมิภาค CLMV ตรงนี้ได้ด้วยนะครับได้แก่ทางเมียนมานะฮะสปป.ลาวนะครับเวียดนามนะฮะกัมพูชารวมถึงส่งตรงขึ้นไปอย่างเช่นที่คุนหมิงตรงประเทศจีนครับดังนั้นจะเห็นภาพนะครับว่ามันส่งเสริมให้ไทยเนี่ยเป็นฮับในภูมิภาคนี้ได้อย่างชัดเจนครับและสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลนะครับบอกว่านี่คือโอกาสของประเทศไทยนะฮะนั่นคือการตีตลาดที่ชื่อว่า BIMSTEC ครับซึ่งกลุ่ม BIMSTEC นะครับมีประชากรมากกว่า 1,700 ล้านคนเลยนะครับซึ่งเรื่องของภูมิศาสตร์เนี่ยไทยเราค่อนข้างมีความพร้อมครับเชื่อมกันได้อย่างดีฮะถามว่า BIMSTEC ที่นี่คืออะไรนะครับนั่นคือกลุ่มการค้า ตรงอ่าวเบงกอลหากดูแผนที่นะครับก็ได้แก่ทางอินเดียนะครับเนปาลเมียนมาบังกลาเทศศรีลังกาแล้วก็รวมถึงไทยด้วยนะครับก็อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอลตรงนี้ครับพูดตรงๆคือพี่ใหญ่เนี่ยก็ต้องเป็นอินเดียอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยและการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างก้าวกระโดดเลยนะครับดึงดูดการลงทุนได้ทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของซัมซุงอเมริกาอะไรก็มาที่นี่ทั้งหมดครับและประเทศอื่นๆที่อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอลตรงนี้นะครับก็เป็นประเทศที่มีการเติบโตของประชากรเนี่ยสูงแล้วก็รวดเร็วมากเช่นบังกลาเทศนะฮะรวมถึงการแข่งขันกันจริงๆเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ดุเดือดมากนะครับการแข่งขันค่อนข้างต่ำสินค้าไทยเองนะครับหรือว่าทาง product ไทยธุรกิจไทยเองก็ค่อนข้างได้เปรียบมีศักยภาพที่แข่งขันได้ครับและแน่นอนนะครับว่าก็มองว่าตัวแลนด์บริดจ์เนี่ยถ้าทำสำเร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อมนะครับตัวเอเชียใต้นะเข้ากับพื้นที่ของอ่าวไทยด้วยนะครับและแน่นอนว่าจะเชื่อมไปกับกลุ่มของบิมสเต็กไม่น้อยฮะและถ้าเรามองว่าอินเดียเนี่ยเป็นช้างหลับที่กำลังจะตื่นในอนาคตอันใกล้ต่อจากนี้นะครับก็น่าสนใจไม่น้อยนะเพราะอินเดียเนี่ยก็มีนโยบายชื่อว่า Look East นะครับก็ต่างขับเคลื่อนนะฮะมาอย่างแถบภูมิภาคนี้อีกด้วยซึ่งข้อดีเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็ฟังกันมาอย่างมากมายอยู่แล้วนะครับก็คงไม่ได้พูดอะไรที่เพิ่มเติมนะแต่วันนี้จะพูดถึงข้อจำกัดหรือข้อคิดพิจารณานะครับจากนักวิเคราะห์หลายคนที่มองว่าแหมอาจจะเป็นงานหินของทางรัฐบาลนะส่อแววจะไม่ค่อยจะสู้ดีมีประเด็นอะไรบ้างครับถึงแม้โปรเจกต์แลนด์บริดจ์นี่นะครับจะเป็นโปรเจกต์ขนาดเมกะมหาโปรเจกต์ของเมืองไทยและอาจจะทำให้ไทยเนี่ยนะครับกลายเป็นฮับสำคัญในภูมิภาคนี้นะฮะและคู่ค้าคนสำคัญก็คือทางประเทศจีนนั่นเองนะทั้งนำเข้าทั้งส่งออกนะครับแต่จากการรายงานล่าสุดเนี่ยครับก็เปิดออกมาแล้วว่าทางการจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจตัวโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ของไทยอะไรสักเท่าไหร่นะครับคำถามคือเพราะอะไรนะฮะแน่นอนนะครับว่าทางรัฐบาลท่านเศรษฐาเนี่ยก็ทำการไปคุยนะฮะขายโปรเจกต์นี้ให้กับทางจีนหรือว่าก็หลายประเทศทั่วโลกนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรครับด้วยเหตุผลดังนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติเนี่ยจีนเองก็ลำเลียงนะฮะทางด้านวัตถุดิบทรัพยากรสินค้าผ่านช่องแคบมาลากานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพยายามจะหาทางเลี่ยงหรือทางเลือกนะครับในการขนส่งสินค้าที่มากขึ้นด้วยแต่นั้นเนี่ยหากฟังไปฟังมาแลนด์บริดจ์อาจจะน่าสนใจสำหรับเขาหรือเปล่าแต่ความจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะครับด้วยเหตุผลแรกนะครับนั่นคือว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่โครงการยุทธศาสตร์ครับทำแล้วอาจจะไม่คุ้มนะซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญจากทางจีนนะครับออกมาให้ความเห็นด้วยว่าถ้าหากโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะการประหยัดน้ำมันโดยที่ไม่ต้องเดินทางอ้อมตรงช่องแคบมะละกานะครับอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้นะฮะเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าในการที่จะเปลี่ยนจากเรือนะครับเป็นขนส่งทางบกรถไฟทางรถอะไรแบบนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีราคาที่แพงกว่าครับอีกทั้งยังบอกว่าจีนเนี่ยไม่ได้ให้น้ำหนักกับโครงการนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่โครงการระดับยุทธศาสตร์ของจีนและก็มองว่าถ้ามีความร่วมมือเนี่ยคงเป็นระดับบริษัทมากกว่าแต่ไม่ถึงขั้นของรัฐบาลจีนครับแต่นั่นหมายความว่าการขนส่งนะครับระหว่างทางระนองกับชุมพรด้วยทางบกเนี่ยมันมีความซับซ้อนพอสมควรและดูเหมือนจะไม่ประหยัดค่าใช้จ่ายจริงๆอย่างที่หลายคนมองครับอีกประเด็นนึงนะครับก็คือจีนเนี่ยเขามีโครงการ BRI อยู่แล้วนะครับเป็นโครงการที่แบบระดับทวีปเลยนะฮะซึ่งเขามีทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำเป็นรูทเส้นทางของพวกเขานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยการเกิดแลนด์บริดจ์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ของ BRI ของจีนนะสิครับรวมถึงการขนส่งจริงๆนี่นะครับที่ไปทางจีนเนี่ยจีนเองก็มีเส้นทางที่ใกล้ กว่านั่นคือทางเมียนมานั่นเอง ซึ่งมีตัวระเบียงเศรษฐกิจจีนเมียนมาอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานในการทั้งลำเลียงทั้งพลังงานนะครับจากเมียนมาไปถึงจีนอีกด้วย นอกเหนือจากประเด็นที่จีนนะครับอาจจะไม่ได้มาร่วมหัวลงโรงในโปรเจกต์กันนี้แล้วนะฮะยังมีประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับมีการศึกษาด้วยนะว่าการเกิดแลนด์บริดจ์ตรงนี้เนี่ยกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทำให้รัฐบาลเนี่ยอาจจะได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไปครับต้องบอกก่อนนะครับว่าภาคใต้เนี่ยนะมันเป็นพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันด้วยนะครับมีอุทยานแห่งชาติหลายแห่งนะฮะเช่นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองครับอุทยานแห่งชาติแหลมสนครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันซึ่งโปรเจกต์ตัวแลนด์บริดจ์เองนะครับต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะฮะจะมีการถมทะเลจำนวน 7,000 ไร่ด้วยกันดังนั้นเนี่ยการกระทบต่อสภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็จะมีทางคนชุมพรนะครับตั้งป้ายขอคัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์ด้วยครับหากพูดถึงผลกระทบในเชิงของสภาพแวดล้อมแล้วนะครับนอกจากมีการถมทะเลทำท่าเรือไป 7,000 ไร่แล้วนะมีโอกาสเกิดเรื่องของการรั่วไหลนะครับของน้ำมันจากการเดินเรือ ซึ่งพวกนี้เป็นสิ่งเกิดขึ้นประจำตรงแหลมฉบังนะครับและก็แน่นอนนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชนนะชายฝั่งนะครับที่พึ่งพาพวกธุรกิจประมงครับซึ่งภาคใต้ไทยเนี่ยก็มีพื้นที่หลายอย่างที่เป็นป่าชายเลนอีกด้วยนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มีได้รับผลกระทบจากตัวโปรเจกต์โครงการแลนด์บริดจ์ด้วยนะครับจากการรายงานนะครับว่าจังหวัดชุมพรนะโดยเฉพาะอำเภอพะโต๊ะนะครับรายได้ของพวกเขาในอันดับ1เนี่ยฮะมาจากภาคเกษตรกรรมครับอยู่ที่ 50% นะอันดับ 2 ภาคท่องเที่ยว 40% ครับอันดับ 3 อุตสาหกรรมเพียงแค่ 10%เท่านั้นแต่เนี่ยเขาก็มองว่าโครงการแลนด์บริดจ์ตรงนี้ไม่ได้มาเพื่อสร้างอาชีพให้พวกเขานะครับเพราะว่าเขาทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่แล้วแต่จะเปลี่ยนจากนายจ้างเนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงจากท้องถิ่นนะครับของจังหวัดชุมพรครับโดยมองว่าตัวโปรเจกต์แลนด์บริดจ์เนี่ยจะทำลายคนท้องถิ่นอย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งเขาก็มองว่าปัจจุบันนะครับคนท้องถิ่นเนี่ยก็มีรายได้ที่มั่นคงอยู่แล้วนะฮะเช่นทำสวนแล้วก็เกษตรกรรมกรีดยางอีกทั้งมีการไปเปรียบเทียบนะครับว่าทางภาครัฐเนี่ยมีการมุ่งตัว GDP มากเกินไปนะครับหากเปรียบเทียบกันเนี่ยกับจังหวัดระยองนะฮะหรือว่าเขตตอนออกเนี่ยหรือว่า EEC นะครับเขาบอกว่าคนที่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มนายทุนนะขณะที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบนะอย่างเช่นพวกมะเร็งเดินทางเดินหายใจนะครับโรคภูมิแพ้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับโปรเจกต์แลนด์บริดจ์เนี่ยเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่จะผลักดันนะครับสู่โครงการ SEC นะหรือว่าระเบียงเศรษฐกิจพิเศษนะครับในภาคใต้เหมือนกับ EEC ก่อนหน้านี้นั่นเองครับประเด็นต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการเพิ่มโอกาสความขัดแย้งในอาเซียนเนี่ยการมีโปรเจกต์แลนด์บริดจ์จะเพิ่มโอกาสตรงนี้หรือไม่นะครับทางด้านผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้าแลนด์บริดจ์ของไทยเนี่ยถูกผลักดันให้เกิดขึ้นจริงๆนะก็อาจจะไม่ได้กระทบนะครับหรือผลกระทบความขัดแย้งในฝั่งของเพื่อนบ้านอย่างเช่นสิงคโปร์มาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะครับที่พวกเขาเนี่ยหาประโยชน์จากการแล่นผ่านเรือนะตรงบริเวณช่องแคบมะละกาแต่อย่างใดครับเพราะว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยยังคงเป็นเส้นทางเดินเรือหลักนะครับโดยเฉพาะเรือขนส่งขนาดใหญ่ครับแต่ถึงจะไม่กระทบนะครับถ้าหากแลนด์บริดจ์เกิดขึ้นจริงเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบทางเลือกในการเดินเรืออันหนึ่งนะฮะซึ่งก็ต้องดูว่าในใจจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาอยากให้มันเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเป็นทางเลือกหรือเปล่านะครับแต่ก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจีนเองเนี่ยจะไม่ได้แสดงความตอบรับเนาะว่าจะร่วมกับโปรเจกต์นี้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยก็ยังมองว่าสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการแย้มว่าสนใจตัวโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ตรงนี้ด้วยก็เป็นหนึ่งในความหวังที่ยังเหลืออยู่ก็ได้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมีทั้งเรื่องที่เป็นโจทย์หินนะครับท้าทายในหลายมิติมากๆทั้งเรื่องของผู้ใช้ ทั้งเรื่องของคนที่จะลงทุนนะครับรวมถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และชุมชนท้องถิ่นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปอย่างโดยสิ้นเชิงเลยครับและเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคุ้มไหมกับโปรเจกต์นี้หรือไม่คุ้มอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live และขอเวลา1วินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้เนี่ยให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่ฟังรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงเป็นสัมมนาสด2วันนะครับกด add เราที่ @kimpropertylive ข้างล่างนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนและสุดท้ายที่นั้นกว่าก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ